วิธีทำน้ำยาไล่แมลงปลอดสารพิษไว้ใช้เอง แรงมากต่อศัตรูพืชต่างๆ แต่มีสรรพคุณบำรุงต้นไม้ดีสุดๆค่ะ วิธีทำสับหั่นสมุนไพรต่างๆ เป็นชิ้นเล็กๆ ดังนี้ หนึ่ง สับหั่นใบสะเดา สอง สับหั่นใบยูคาลิปตัส สาม สับหั่นใบสาบเสือ สี่ ทุบสับบอระเพ็ด ห้า ทุบสับฝักคูนแก่ สมุนไพรที่นำมาเป็นส่วนผสมทั้งหมดนี้ มีสารที่ช่วยฆ่าและไล่แมลงได้เป็นอย่างดี แต่เป็นประโยชน์บำรุงพืชได้ดีสุดๆค่ะ เช่นสารอะซาไดแลคตินที่มีอยู่ในใบสะเดา เป็นสารที่ใช้ฆ่าแมลงแทนสารเคมีได้เลย และสารในฝักคูนแก่ที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทของแมลง ช่วยไล่แมลงได้เป็นอย่างดีค่ะ จากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงไปในน้ำ ห้า ลิตร บีบคั้นขยี้ ขยี้คั้นให้เหมือนที่เราคั้นย่านางนะคะ แล้วนำไปเก็บไว้ในที่ร่มทิ้งไว้หนึ่งคืน ดูคลิปเต็มของเราอย่างละเอียดได้ในลิงก์คอมเมนต์แรกค่ะ